หลังจากตัดตะกี้นี่แป๊บหนึ่งครับ สดๆ ไร่น้ำค้างตอนเช้าๆดูสดสวยมากเลยแต่บานเต็มที่แล้ว บานเต็มที่แล้ว รวมสี สดในสวนครับ ชอบกันไหม สวัสดีตอนเช้าๆครับ FC ทุกคน วันนี้ลุงหนวดได้มาที่ไร่อีกเช่นเคยครับ มาทุกๆ2 อาทิตย์ เช้านี้เช้ามืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อย ไปลุงหนวดพามาชมดอกไม้นานาพันธุ์กันครับไม่มีอะไรที่ไร่ก็มีดอกไม้นานาพันธุ์ให้ชมกันแล้วก็ธรรมชาติความสวยงามครับ ไม่มีอะไร แต่ตอนนี้ก็ ดอกไม้หลายอย่างหลายชนิดเริ่มทยอยออกดอกเรื่อยๆครับ ร่วงโรยไปแล้วก็มี เช่นดอกนี้ดอกเดเลียนะครับเดเลีย สีสดสวยงาม ดอกจิ๋วๆเล็กๆก็ไม่เล็กเท่าไหร่หรอกก็กำลังพอดี สวยงามครับชอบลุงชอบปลูกตอนนี้ปลูกหลาย ชนิดหลายสไตล์ครับดอกใหญ่ก็มีดอกเล็กก็มี แต่ลุงจะชอบแบบ เป็นชั้นๆกลีบๆมากกว่าที่เป็น ศูนย์กลางสีเหลืองลุงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าเป็นชั้นกลีบเข้าไปข้างในลึกๆนะลุงจะชอบ แต่อย่างนี้ก็สวยดีแล้วล่ะสวยงามแล้ว เดเลียครับเดเลีย สีสันนี้หลายสี สักพัก ก่อนกลับบ้านวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ จะ หาตัดเอาดอกกุหลาบไปบ้านด้วยครับ ถือโอกาสไทยทำให้ FC ชมด้วยเนาะ ไปด้วยกัน แต่ตอนนี้ก็ดูธรรมชาติดูความสวยงาม ของดอกไม้ เมื่อช่วงกลางฤดูร้อนไปก่อนเนาะ นี้ดอกเซลบี้ครับเซลบี้ เซลบี้เซลเบียนหรือว่าเนี่ยเฉพาะนี้แหละเซลเบียนเป็นหมู่ ดอกไม้ของนกของผึ้งชอบ <coughs> กินเกสรของเขาครับ นกตัวเล็กๆชอบกินเกสร สีสวยน่ารักดีลุงชอบปลูกถ้ามีพื้นที่กว้างพอนะ ปลูกได้เยอะมากกว่านี้อีก นี่พื้นที่มันไม่กว้างเท่าไหร่ เลยได้เท่านี้แหละเนาะพอให้นกให้ผึ้งมา กินเกสร กุหลาบก็เริ่มร่วงโรยไปแล้วส่วนมาก แต่ยังมีให้ชมอยู่ก็มี แล้วก็ดอก สับปะรดครับลิลลี่สับปะรดลิลลี่ก็เริ่ม ออกมาแล้ว เพราะเขาชอบโผล่ออกมาช่วงกลางถึงปลายฤดูร้อนนะ pineapple lily นั่นแหละ ในลุงเรียกสับปะรดลิลลี่เนาะ pineapple lily เริ่มแล้ว เริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นแล้ว กุหลาบของเราดอก มาเกือบไม่ทัน กุหลาบมังกรหรือว่ากุหลาบแม่มดเนี่ย ออกดอกสุดท้ายแล้วนี่สุดท้ายแล้วอีกนานหน่อยกว่าจะโผล่ขึ้นมาให้อีกให้ชมอีก มาไม่ทันเริ่มแห้งไปแล้ว แต่ก็ยังดีไม่ตายเนาะ นี่ สีส้มๆก็สวย ดอกเดียว pineapple lily ครับ pineapple lily ก็เริ่ม ทยอยออกไปเรื่อยๆดอกไม้หลาย รวมกันเต็มไปหมดลุงชอบปลูก นี่ก็ sea holly เป็นดอกไม้น้ำหนามคมๆหน่อย ฝั่งนี้เริ่มแห้งหมดแล้วดอกกุหลาบ เริ่มแห้งไปแล้ว เริ่มแห้งไปก็มี ดูขึ้นมาใหม่ก็มีดูสิดอกนี้ดิ ยังเป็นพุ่มเป็นพวงให้ชมตลอดเลยนะ สีสด แดงอมส้มครับสดสวยมากเลยกุหลาบ เขาจะบานเต็มที่อย่างนี้เลยมันเพราะว่าแดดร้อนครับแดดร้อนมาก ถูกความร้อนของแดดก็จะบานออกมาทันทีเลยจะไม่จูมเท่าไหร่ จูมไม่ค่อยจะมีให้เห็น ออกดอกเล็กๆแต่ก็จะเป็นพุ่มเป็นพวง บานเพราะว่าเขาได้แดดดี ก็มาเจอลิลลี่ของเราดิลิลลี่ดิ ตอนนี้ลิลลี่เริ่มออกดอกเต็มที่แล้วครับเต็มที่แล้ว ลุงจะไม่ค่อยตัดใส่แจกันเท่าไหร่ตอนนี้ว่ากลิ่นเขา แรงครับ กลิ่นแรงมากเกินไปใส่ตัดใส่แจกันก็ต้องไปตั้งไว้นอกบ้าน ไม่ไหวครับ บางคนแพ้กลิ่นก็มีเพราะกลิ่นแรงบาง เข้าไปในบ้านได้นอนไม่หลับเลยตอนกลางคืนนะ ก็เลยเอาปล่อยไว้เป็นธรรมชาติให้เขาความสวยงามให้นกให้ผึ้งมาตอมดีกว่าเนาะ ตัดไปก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร กลิ่นแรงกลิ่นหอมแรงมากเกินไปก็ไม่ไหว ลิลลี่ครับย้ายมาจากบ้าน ที่ต้นสูงสูงสูงนั่นแหละย้ายมาไว้ที่ไร่ ต้นที่ไร่ในต้นไม่สูงเท่าไหร่ แต่ก็ ครองดอกได้เต็มที่ สวยงามครับลิลลี่ มาข้างล่างก็มาเจอ กาล่าลิลลี่ยัง ไม่ยอมแพ้นะยังโผล่ขึ้นมาให้เห็น เรื่อยๆอยู่ ดอกไม้ราคาแพงครับกาล่าลิลลี่ ลุงตัดไปครั้งแล้วนะให้ตอนครั้งที่แล้วเนี่ย สีเหลืองก็มีสีเหลือง สีเหลืองสีแดงเข้ม นี่ก็เป็นดอก ครอบครัวมาเดียวกันกับ ดอกเซลบี้ เซลเวียนครับดอกเซลเวียน สีสวยดี ลุงชอบสีของเขานะสีฟ้าๆเนี่ยสวย ไปลุงถือโอกาสไปปลูก มะเขือเทศต่อเนาะเอามะเขือเทศมาด้วยเอามาจากบ้าน จะเอาลง นี่มะเขือเทศครับ ก่อนแดดจะร้อน ไปรอติดตามชมต่อไปเรื่อยๆนะครับผม สวนกุหลาบ เมื่อ ช่วงกลางหรือกำลังปลายฤดูร้อนครับ ตอนนี้ก็เด็กกำลังร่วงโรยไปแล้ว สีขาวบริสุทธิ์ Double Delight แก่ดอกอ่อนๆจะเป็นสีขาวๆ พอแก่ตัวมาหน่อยก็จะเป็นกลายเป็นสีแดง แดงอมเหลือง พาอ้อมดูสักรอบหนึ่งก่อนจะตัดใส่ ถึงจะตัดเอาไปด้วย เอาไปบ้านด้วย ช่อเดียว ขนาดช่อเดียวนี่ กิ่งเขาไม่ค่อยยาวลงมานะถ้ากิ่งยาวๆหน่อยพอตัดได้นะกิ่งไม่ค่อยยาว กิ่งสั้น กิ่งสั้นๆแต่สวยดีครับสวยงามดี บรรยากาศตอนเช้าๆครับ สีนี้ก็สวยนะ ครีมครีมหน่อย กิ่งโผล่มาสั้นๆแล้วตัดยากหน่อยตัดใส่กันก็ตัดไม่ค่อยจะได้ นี่ก็สวย Double Delight ลุงก็ชอบลุงก็รู้จัก ชื่อนี้ชื่อเดียวนะ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเลย เล็กขาว หลับยืนต้น ฝั่งนี้ลุงผสมผสานกับข้าวโพดครับ ข้าวโพดหวานกำลัง ขึ้นฝักแล้ว หลายอย่างทั้งกุหลาบทั้งข้าวโพดทั้ง ต้นหอมอยู่ข้างล่าง เท่าที่จะปลูกได้ปลูกลงเลยลงหมดเลย รวมกันไปหมดครับตอนนี้ นั่นปลูมูลของเรา ยังเป็นดอกให้ชมอยู่ แต่ก็แก่แล้วดอกร่วมร่วงโรย ดูกุหลาบเลื้อยดิกุหลาบเลื้อยพันธุ์นี่นะยังชอบมันนะ ดอกเยอะมากเลยดอกเล็กๆจิ๋วๆ พยายามอย่าให้ขึ้นคานเนี่ย ดูฝั่งนี้ดิ ดูสิ ช่อเดียวเลยนะช่อเดียว ช่อเดียว ดอกนี้เป็น ร้อยร้อยดอก อลังการครับ สวยงามนะดอกเล็กๆจิ๋วๆสีส้มๆหน่อย เป็นกุหลาบเลื้อยนะกึ่งเลื้อย จะเลื้อยได้แหละ ยังไม่ขึ้นคานดูสิดูกิ่งนี้ดิ กิ่งนี้นะช่อนี้ช่อเดียวนะช่อเดียว โผล่ขึ้นมา กำลังออกดอกเลย ดอกจูมเต็มเลยเห็นไหม ข้างหลังออกดอกแล้วนะ สีส้มๆนะส้มเล็กๆกลิ่นหอมๆไว้นะอลังการดี ชอบพันธุ์นี้ น่ารักด้วย กุหลาบไร่น้ำค้างตอนเช้าครับดูสิ สดชื่นนะสดชื่นดีบานนะขนาดบานเต็มที่แล้วนะเนี่ย สดชื่นดี ไปด้วยกันต่อ ตัดไปตะกี้นี่แป๊บเดียว สดสดครับสดตอนเช้าเช้าแดดกำลังร้อนแล้วแดดจ้าเลย กำลังร้อน สวยงามนะ ดูสิ โอ้ย ไป ลุงก็ขอว่าใส่ใจกันก่อนเนาะ ก่อนอาจจะร้อนมากกว่านี้ ไป ผมว่าคงชอบกัน โอเคครับผมยังไงก็ติดตามกันคลิปหน้านะครับ หวังว่าเจอกันคลิปหน้าไปเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับผม